ค่ะขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นเลยตอนที่เราเข้าไป
จริงเหรอคุณฮะ
เป็นศูนย์เลยเหรอคะ
ฮะ
ตอนนี้มีกระแสข่าวกับคุณพ่อเองมีข่าวว่าจะมาเพื่อไทยจนถึงขณะนี้ก็ยังมีข่าวอยู่ อันนี้
ก็
<laughs> มีข้อเท็จจริงยังไงพอจะชี้แจงได้บ้าง
ให้น้องให้น้องมาก่อนอย่างที่บอกว่า ด้วยความที่สนิทกับป้าแจ๋นอยู่แล้วนะฮะเหมือนกับว่าเราก็เป็นลูกของป้าแจ๋นคนหนึ่งแหละ แล้วก็วันนี้ก็ นี่ก็น้องน้องที่สนิทคนหนึ่งแล้วก็นี่คือน้องน้องแท้ๆที่ แม่เดียวกันก็เอามาส่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละฮะ
ก็คือมามาให้กำลังใจนะคะ
จ๋า มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจแต่โอกาสเป็นศูนย์เลยนะคะคุณมดดำในเส้นทางการเมือง เอฟ ซี ที่สนใจและอยากสนับสนุนก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ
ยังมีความสุขกับงานปัจจุบันนี้อยู่ครับ
แล้วโอกาสที่คุณพ่อจะย้ายมาร่วมงานกับเพื่อไทยนี่เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวมาส่งเองฮะ
อ่า
แต่มาแน่ใช่ไหมครับ
จะเป็นช่วงช่วงช่วงวันไหนครับผม
ให้น้องตอบดีกว่าไหม
เอาคุณมดเล็กก็ได้ คุณพ่อมาแน่ใช่ไหมครับ
อันนั้นก็เดี๋ยวต้องรอคุณพ่ออีกทีครับเดี๋ยวเขาก็มาพร้อมมาดาม
นะฮะ
พี่พี่มดเลยฮะเรื่องเรื่องการเมืองคุณพ่อได้มีการอ่าบอกหรืออะไรบ้างไหมฮะเรื่องการเมืองให้ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คำแนะนำคือตัวหมายถึงแนะนำเรื่องการการเดินทางการเมืองอะครับพอดีตัวส่วนตัวผมเนี่ยครับเป็นสจมาสิบปีสิบกว่าปีแล้วครับเป็นสามสมัยแล้วครับก็ลงพื้นที่อะไรมาก็ได้เรียนรู้อะไรของด้วยตัวเองโดยคุณพ่อก็ได้สอนด้วยครับก็บางอย่าง ก็เลยตรงนี้ก็เลยถนัดตรงนี้ครับก็เป็นการทางเดินของผมเอง
จ๋า ก็ฝากน้องสองคนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆฮะ
แต่ในอนาคตก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมฮะถ้าก็จะมาร่วมงานทางการเมืองในอนาคตไม่ปฏิเสธใช่ไหม
ฮะ ยังมีความสุขอยู่อ่ะก็ยังทำอาชีพเดียวกับพวกคุณนั่นแหละ
ครับ
ยังมีความสุขกับการทำงานอยู่
ที่ผ่านมาแปดริ้วเป็นของพลังประชารัฐอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยมั่นใจไหมว่าถ้ามาเพื่อไทยเพื่อไทยน่าจะได้แปดริ้วครับ
โอกาสน่าจะมีเรื่องโอกาสที่มีดี ไม่ขอไม่พูดมากเลยนะตอนนี้
น่าจะให้พี่เปิ้ลกับพี่โก้เป็นคนตอบมากกว่านะเป็นยังไง
ใช่
มดเล็กก็ยังเด็กอยู่ที่จะตอบว่าจะชนะหรือไม่ชนะก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องแล้วกันอย่างกาญจนบุรีก็ถือว่าสดๆใหม่ๆ จริงๆเลย
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ